ครับสวัสดีนะครับกับมื้อดินเนอร์นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารบีชนะครับของโรงแรมเลอเมอริเดียนเขาหลักนะครับนะฮะก็เป็นมื้อดินเนอร์นะครับสไตล์ก็ออกเป็นสไตล์ loft นะฮะก็มาดูบรรยากาศนะครับอ่านะฮะ ถอยมาข้างนอกเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างก่อนนะฮะ โอเคไป วันนี้มาถึงมืดหน่อยนะครับเนี่ยฮะ สไตล์เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ อ่า นี่เลย นะครับอันนี้เป็นภายในนะฮะ เนี่ยครับ ที่นั่งจะโปร่งและลมเย็นนะฮะลมโกกเข้ามานะครับ อ่า เพราะว่าอันนี้ฝนมันตกไง เนี่ยฮะ ด้านหน้าที่ผมนู่นนะเป็นทะเลที่มันมืดนะครับแต่มันมืดไง เนี่ยฮะ เสียง นะครับ เสียงทะเลเลยนะฮะ ซัดมา อ่านี่ครับสไตล์นี้เลย นะฮะ นี่เป็นบริเวณเลยนะครับ ครับ อืม เนี่ยแหละฮะ ว้า ค่ะ อืม นี่นะครับพอเหมาะข้างนอกนะฮะ มาแล้วนะครับมะพร้าวมาเสิร์ฟเราแล้วนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า นะครับเรามาดูนะฮะนี่ครับ อ่า ก็เป็นเส้นทางของ ท่องเที่ยวกับผู้กองช้างเช่นเดิมนะครับกับมื้อดินเนอร์นะฮะก็ เพิ่งมาถึงก็เลยสั่งนี่มาก่อนนะครับ อ่า อันนี้เป็นมะพร้าวปั่นนะฮะแล้วก็กลับมาที่ลูกนะครับนะครับ กับบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ อาหารนี่ผมสั่งไปหลากหลายเมนูนะฮะกับห้องอาหารบีชนะครับ ก็เดี๋ยวรับประทานอาหารก่อนนะฮะบ๊ายบาย